สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูหนิง รักชนกเนียมเงิน วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ How are you? สบายดีกันใช่ไหมคะ เด็กๆ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ คุณครูหนิงเป็นห่วงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปรหัส สองห้าเก้า ค่ะ เป็นคลิปที่เราจะมาเฉลยการบ้านในรหัส สองห้าหนึ่งถึงสองห้าห้า กันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมก็คือหนังสือ English Exercise หรือถ้าใครที่พิมพ์ใบกิจกรรมมาด้วย ก็สามารถนำมาประกอบในการเรียนวันนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ เตรียมดินสอยางลบไว้ให้พร้อมด้วยค่ะ สำหรับคลิป สองห้าหนึ่ง นะคะ จะเป็นเรื่องของการใช้ this กับ that กับคำคุณศัพท์ ในรูปประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธค่ะ และคลิปรหัส สองห้าสาม จะเป็นเรื่องของการใช้ these และ those กับคำคุณศัพท์ ในรูปของประโยคบอกเล่า และประโยคปฏิเสธเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคลิปรหัส สองห้าห้า จะเป็นเรื่องของการใช้ this that these และ those กับคำคุณศัพท์ ในรูปของประโยคคำถาม yes no question ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทีละคลิปกันเลยนะคะ เด็กๆเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ มีหนังสือ English Exercise ดินสอ ยางลบ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันที่รหัส สองห้าหนึ่ง เลยค่ะ สำหรับรหัส สองห้าหนึ่ง นะคะ การใช้ this กับ that กับคำคุณศัพท์ในรูปของประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธ เพื่อเป็นการบอกตำแหน่งความใกล้หรือไกลแบบคร่าวๆนะคะ โดยคำว่า this กับ that จะใช้กับคำนามเอกพจน์ค่ะ เราสามารถให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งนั้นๆ ด้วยการเพิ่มคำคุณศัพท์เข้าไปนะคะ เพื่อเป็นการทบทวน เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันค่ะ สำหรับโครงสร้างการใช้ this กับ that ในรูปของประโยคบอกเล่าและปฏิเสธนะคะ เราก็จะใช้ this หรือ that ขึ้นต้นประโยค ซึ่งเราจะดูที่การชี้บอกตำแหน่งว่าอยู่ใกล้หรือไกลนะคะ และเมื่อเราใช้ this กับ that จะตามด้วย is ในประโยคบอกเล่าค่ะ แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ เราจะใช้คำว่า is not หรือรูปย่อเราจะใช้คำว่า isn't ค่ะ ตามด้วย article a an หรือไม่เติมเลยนะคะ ตามด้วยคำคุณศัพท์ และคำนามเอกพจน์ค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ เราจะต้องใส่จุด full stop เมื่อจบประโยคนะคะ สำหรับการบ้านในแบบฝึกหัดนี้ จะเป็นการบ้านในแบบฝึกหัด English Exercise หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ แบบฝึกหัดที่ สิบ ข้อที่ สาม ถึงข้อที่ ห้า เพราะข้อ หนึ่ง และข้อ สอง เด็กๆได้ทำแล้วตามคลิปวิดีโอนะคะคำสั่งของแบบฝึกหัดที่ สิบ คือ จงแต่งประโยคคำสั่งโดยใช้ this หรือ that และคำคุณศัพท์ที่กำหนด นอกจากนี้ คุณครูยังกำหนดให้เด็กๆด้วยว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ เรามาเริ่มกันที่ข้อ สาม เลยนะคะ เด็กๆดูหนังสือไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับข้อที่ สาม กำหนดให้แต่งเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ และคำคุณศัพท์หรือ adjective ที่กำหนดคือคำว่า big นะคะ เด็กๆดูรูปที่ข้อ สาม เลยค่ะ ในรูปภาพค่ะ เป็นภาพเรือนะคะ แล้วลักษณะของตำแหน่งที่เป็นรูปมือชี้คืออยู่ไกลนั่นเองค่ะสำหรับประโยคนี้เราสังเกตที่รูปมือที่ชี้ไกล และมีเรืออยู่แค่ลำเดียว เราจึงใช้คำว่า that ขึ้นต้นประโยค that ตามด้วย verb to be คืออะไรคะเด็กๆ is นั่นเองค่ะ That is a แล้วตามด้วยคำ adjective ที่กำหนดมาคือคำว่า big That is a big ship นั่นเองค่ะ นั่นคือเรือลำใหญ่นะคะ หรือถ้าใครที่เขียนว่า that is a big boat ไปแล้ว คุณครูหนิงก็ให้นะคะ เด็กๆทำถูกต้องกันไหมคะ ถ้าใครยังไม่ถูกต้อง เด็กๆสามารถที่จะ stop หน้านี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วแก้ไขให้ถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นค่อยดูคลิปวิดีโอต่อนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาต่อกันที่ข้อ สี่ เลยค่ะสำหรับข้อที่ สี่ นะคะคำสั่งให้เด็กๆแต่งประโยคนี้เป็นลักษณะของประโยคปฏิเสธค่ะ สังเกตจากรูปภาพนะคะ จะมีรูปภาพของ teddy bear คือตุ๊กตาหมีนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายกากบาทค่ะ พร้อมกับรูปมือที่ชี้บอกตำแหน่งในระยะใกล้นั่นเองนะคะ เมื่อเราทราบเหล่านี้แล้ว ดังนั้นเราจะขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า this นะคะ เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ใช้ is หรือ isn't คะเด็กๆ ใช้ isn't ค่ะ เราเขียนคำว่า isn't รูปย่อลงไปเลยนะคะ This isn't a แล้วตามด้วยคำ adjective ที่กำหนดคือคำว่า small เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อท้ายด้วยคำนามค่ะ คำนามก็คือรูปภาพที่เราเห็นนั่นเอง ก็คือ teddy bear นะคะ ตุ๊กตาหมี หรือถ้าใครจะเขียนคำว่า bear คำเดียว ครูหนิงก็ไม่ว่านะคะ ดังนั้นประโยคนี้เราจะได้ว่า This isn't a small bear หรือ This isn't a small teddy bear ก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ขึ้นต้นประโยคตัวพิมพ์ใหญ่ จบประโยคใส่จุด full stop ให้เรียบร้อยค่ะ ต่อกันเลยนะคะ มาข้อที่ ห้า ค่ะ ยังเป็นการกำหนดลักษณะของประโยคปฏิเสธเช่นเดิมนะคะ จากรูปภาพเป็นรูปรถยนต์หนึ่งคัน มีเครื่องหมายกากบาทค่ะ และมีรูปมือชี้บอกตำแหน่งในระยะไกลนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราใช้อะไรขึ้นต้นคะเด็กๆ this หรือ that ใช้ that ขึ้นต้นนั่นเองค่ะ that ตามด้วยปฏิเสธก็คือคำว่า isn't นะคะ หลังจากคำว่า isn't ก็คือคำ adjective คำว่า a fast ตามด้วยคำนามคือ car ดังนั้นในข้อนี้จะได้ว่า that isn't a fast car นั่นเองค่ะ เราใช้คำว่า a เป็น article นำหน้า adjective นะคะ That isn't a fast car ค่ะ เขียนทันไหมคะเด็กๆ ถ้าไม่ทัน stop ไว้ก่อนนะคะ เขียนให้เสร็จแล้วค่อยดูคลิปวิดีโอต่อค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการเฉลยการบ้านในรหัส สองห้าสาม เรื่องของการใช้ these และ those กับคำคุณศัพท์ในรูปประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธค่ะสำหรับคำว่า these และ those นั้น เราจะใช้กับคำนามพหูพจน์นะคะ โดยที่รูปประโยคบอกเล่าและปฏิเสธมีดังนี้ค่ะ เราจะขึ้นต้นด้วยคำว่า these หรือ those ขึ้นอยู่กับระยะของตำแหน่ง ถ้าอยู่ใกล้เราจะใช้คำว่า these แต่ถ้าอยู่ไกลเราจะใช้คำว่า those นะคะ ตามด้วย verb to be คือ are ถ้าเป็นประโยคบอกเล่า แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ เราจะใช้คำว่า aren't นะคะ ซึ่งเรามักจะนิยมใช้รูปย่อมากกว่ารูปเต็ม หลังจาก verb to be ก็จะเป็น article คือคำว่า the หรือไม่เติมเลยนะคะ ตามด้วยคำคุณศัพท์และคำนามพหูพจน์ค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ เมื่อจบประโยคเราต้องใส่จุด full stop ค่ะสำหรับในรหัส สองห้าสาม นี้นะคะ การบ้านอยู่ใน English Exercise หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ แบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ด ข้อ สาม ถึงข้อ ห้า นะคะ คำสั่งคือจงแต่งประโยคตามคำสั่งโดยใช้ these หรือ those และคำคุณศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข้อ สาม เลยนะคะ ข้อที่ สาม กำหนดให้แต่งเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ ในข้อที่ สาม นี้มีรูปรถอยู่ สอง คันนะคะ และครูหนิงกำหนดระยะมาให้แล้วคือคำว่า this ที่แปลว่าใกล้นั่นเองนะคะ และคำคุณศัพท์ที่กำหนดมาให้ก็คือคำว่า slow ที่แปลว่าช้าค่ะ เรามาแต่งประโยคกันนะคะ เราขึ้นต้นด้วยคำว่า this นะคะ ตามด้วย verb to be คืออะไรคะเด็กๆ is หรือ are ตามด้วย are ค่ะ และตามด้วยคำ adjective คือคำว่า slow นะคะ แล้วตามด้วยคำนามจากรูปภาพคือคำว่า cars เติม s เพราะมีอยู่สองคัน ดังนั้นในข้อที่ สาม เราจะได้ว่า these are slow cars หรือถ้าใครดูแล้วจากรูปภาพ เราจะเขียนคำว่า taxi cars ก็ได้นะคะ ก็จะได้ว่า these are slow taxi cars อย่าลืมเติม s ที่คำว่า car ด้วยนะคะ หลังจากนั้นใส่จุด full stop ให้เรียบร้อยค่ะ เด็กๆสามารถตรวจสอบที่ตัวเองทำไว้แล้วกับสิ่งที่คุณครูหนิงเฉลยได้เลยนะคะ ถ้าผิดตรงไหนเด็กๆลบแก้ไขให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สี่นะคะสำหรับข้อที่สี่กำหนดให้เป็นลักษณะของประโยคปฏิเสธค่ะ ในรูปภาพข้อที่สี่เป็นรูปของรถไฟนะคะ มีเครื่องหมายกากบาทค่ะ แล้วคุณครูหนิงกำหนดระยะคือ those นะคะ พร้อมทั้งคำคุณศัพท์ หรือคำ adjective คือคำว่า short นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขึ้นต้นประโยคค่ะ คือคำว่า those เป็นประโยคปฏิเสธใช้ are หรือ aren't คะเด็กๆ ใช้ aren't นะคะ Those aren't เด็กๆอาจจะเติมคำว่า the ลงไปก็ได้นะคะ หรือไม่เติมก็ได้ค่ะ Those aren't short trains คำว่า trains เติม s ด้วยนะคะ หรือถ้าใครบางคนอาจจะเขียนว่า those aren't the short trains ก็ได้ค่ะ Those aren't the short trains อย่าลืมขึ้นต้นตัวใหญ่จบประโยคใส่ full stop นะคะ ทันกันไหมเอ่ยเด็กๆ ถ้าไม่ทัน stop ไว้ก่อนได้นะคะ เรามาต่อกันที่ข้อ ห้า เลยค่ะ ในข้อที่ ห้า ยังกำหนดเป็นรูปแบบของประโยคปฏิเสธเหมือนเดิมค่ะสำหรับข้อที่ ห้า เป็นรูปดินสอสองแท่ง แล้วมีเครื่องหมายกากบาท คุณครูหนิงกำหนดระยะไว้ที่คำว่า these คือใกล้ และคำคุณศัพท์หรือ adjective คือคำว่า new ที่แปลว่าใหม่ค่ะ เรามาขึ้นต้นประโยคกันเลยนะคะ คือคำว่า these ตามที่กำหนดค่ะ เป็นประโยคปฏิเสธใช้ aren't นะคะ ตามด้วย adjective คือคำว่า new และคำนามคือคำว่า pencils เติม s ค่ะ เพราะมีดินสออยู่สองแท่ง ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ These aren't new pencils หรือ These aren't the new pencils ก็ได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเฉลยการบ้านในรหัส สองห้าสาม ค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าเด็กๆเขียนผิดตรงไหน แล้วแก้ไขไม่ทัน สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปได้นะคะ เรามาต่อกันที่คลิปรหัส สองห้าห้า ค่ะ เรื่องของการใช้ this that these และ those ทั้ง สี่ คำเลยนะคะ กับคำคุณศัพท์ในรูปของประโยคคำถาม yes no นั่นเองค่ะ เด็กๆ เราลองมาดูโครงสร้างประโยคกันนะคะ รูปประโยคคำถาม yes no คุณครูหนิงแบ่งให้เห็นชัดๆ แบบนี้เลยนะคะ ลักษณะของการใช้คำว่า this กับ that นะคะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า is หลังจากคำว่า is เป็นคำว่า this หรือ that แล้วตามด้วย article เช่นเดิมค่ะ ก็คือ an หรือไม่เติมเลย ตามด้วยคำคุณศัพท์ และตามด้วยคำนามเอกพจน์นะคะ ซึ่งคำคุณศัพท์จะมีหรือไม่มีก็ได้ในประโยคคำถามนี้นะคะ และอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการขึ้นต้นด้วย verb to be คือ are และตามด้วยคำว่า this หรือ those นะคะ ตามด้วย article the หรือไม่เติมก็ได้ คำคุณศัพท์ และคำนามรูปพหูพจน์ค่ะ ที่สำคัญก็คือลักษณะประโยคคำถามก็ต้องใส่เครื่องหมาย question mark หรือเครื่องหมายคำถามเมื่อจบประโยคนะคะ เมื่อได้ลักษณะโครงสร้างประโยคคำถามแล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาดูโครงสร้างประโยคคำตอบค่ะ คุณครูหนิงแบ่งแบบนี้เลยนะคะ ถ้าคำถามถามด้วยคำว่า this หรือ that นะคะคำตอบนะคะ ถ้าใช่เราจะตอบว่า yes ถ้าไม่ใช่เราก็จะตอบว่า no ค่ะ หลังคำว่า yes no ใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ และตามด้วยคำสรรพนาม เพราะเวลาที่เราตอบเราจะใช้คำสรรพนาม แทนคำนามที่อยู่ในประโยคคำถามนั่นเองค่ะ ซึ่งคำสรรพนามที่เราจะใช้ เช่นคำว่า it he หรือ she นะคะ ถ้าตอบว่า yes จะตามหลังด้วย verb to be คือ is แต่ถ้าตอบ no เราก็จะตามหลังด้วย verb to be คือคำว่า isn't นั่นเองนะคะ และที่สำคัญค่ะ จบประโยคใส่จุด full stop ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปแบบของการตอบประโยคคำถาม yes no question ในกรณีที่เราถามด้วยคำว่า this หรือ those นะคะ เช่นเดิมค่ะ ถ้าใช่ตอบ yes ไม่ใช่ตอบ no นะคะ หลัง yes no ใส่เครื่องหมายคอมมาค่ะ และข้างหลัง yes no เราจะใช้คำว่า they ซึ่งคำว่า they ในที่นี้สามารถแทนได้ทั้งคนสัตว์สิ่งของที่เป็นนามพหูพจน์เลยนะคะ และถ้าตอบ yes ตามหลังด้วย verb to be คือ are แต่ถ้าตอบ no ตามหลัง verb to be ด้วยคำว่า aren't ค่ะ และใส่จุด full stop เมื่อจบประโยคนะคะ เรามาดูการบ้านสำหรับรหัสนี้กันนะคะ การบ้านสำหรับรหัสนี้นั้นเป็นใบกิจกรรมค่ะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ แต่เด็กๆได้ทำพร้อมกับคุณครูหนิงไปแล้ว ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า ในคลิปวิดีโอ ใครที่ยังทำไม่เสร็จกลับไปดูคลิปแล้วทำให้เสร็จนะคะสำหรับคำสั่งในใบกิจกรรมนี้ค่ะ จงตอบคำถาม yes no question จากรูปภาพที่กำหนดให้ คุณครูหนิงจะเริ่มที่ข้อ หก นะคะ จากข้อ หก ค่ะ เด็กๆดูคำถามพร้อมๆกันค่ะ Is that a young man? Is that a young man? นั่นเนี่ยคือชายที่ยังหนุ่มอยู่ใช่หรือไม่ ยังไม่แก่ใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ no เด็กๆเขียนคำว่า no ลงไปแล้วใช่ไหมคะ no หลัง no ใส่เครื่องหมายคอมมา หลังเครื่องหมายคอมมาเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทน a young man คือคำว่า he ค่ะคำตอบของข้อนี้คือ no he isn't no he isn't เด็กๆถูกกันไหมเอ่ย ถ้าใครยังมีผิดตรงไหน แก้ไขได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่ข้อ เจ็ด เลยนะคะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ จากรูปภาพ คุณครูหนิงถามว่า Are those long cars? Are those long cars? เหล่านั้นเนี่ยคือรถยนต์ที่มีลักษณะยาวใช่ไหมคะเด็กๆ ยาวไหมเอ่ย อ่า ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ yes หลัง yes ใส่เครื่องหมายคอมมาสำหรับภาพนี้เป็นภาพรถยนต์สองคัน เราจึงแทนด้วยคำว่า they ค่ะ แต่คำว่า they ไม่ต้องขึ้นต้นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ yes they are แล้วใส่จุด full stop ค่ะ ข้อที่ แปด ค่ะ จากรูปภาพ และคำถามคือ Is this an orange hat? Is this an orange hat? นี่คือหมวกสีส้มใช่ไหมคะเด็กๆ ใครมองเป็นสีส้มบ้างเอ่ย อ่า ไม่ใช่นะคะ หมวกนี้เป็นหมวกที่สีเหลืองนั่นเองค่ะ เป็นหมวกที่มีสีเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ no หลัง no ใส่เครื่องหมายคอมมาค่ะ เราใช้คำว่า it แทนนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ no it isn't แล้วใส่จุด full stop ค่ะ ถูกกันไหมเอ่ยเด็กๆ ถ้าใครยังผิดอยู่แก้ไขเลยนะคะ มาต่อกันที่ข้อ เก้า เลยนะคะ ข้อที่ เก้า ค่ะ จากรูปภาพ คุณครูหนิงถามว่า Are these brown bears? Are these brown bears? เหล่านี้คือหมีสีน้ำตาลใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่ เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไรคะ Yes หลัง yes ใส่เครื่องหมายคอมมา ในภาพเราหมายถึงหมีสองตัว เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า they แทนค่ะ คำตอบของข้อนี้คือ yes they are อย่าลืมนะคะ ขึ้นต้นตัวใหญ่ จบประโยคใส่จุด full stop เด็กๆตรวจสอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ คือข้อที่ สิบ นะคะสำหรับข้อที่ สิบ ค่ะ จากรูปภาพ ประโยคคำถามถามว่า Is that a thin girl? Is that a thin girl? นั่นน่ะคือเด็กผู้หญิงตัวผอมใช่ไหมคะ ผอมไหมเอ่ยเด็กๆ ไม่ผอมนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ no หลัง no ใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ เด็กผู้หญิงเราแทนด้วยคำว่าอะไรคะ เราใช้คำว่า she ค่ะ เด็กๆอย่าใช้คำว่า it แทนคนนะลูกนะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ no she isn't นั่นเองค่ะ ขึ้นต้นตัวใหญ่จบประโยคใส่จุด full stop นะคะ เด็กๆ ครบแล้วถึงข้อ สิบ แล้วนะคะ คุณครูหนิงอยากให้เด็กๆได้กลับไปเช็คอีกครั้งหนึ่งว่า เวลาที่เราเขียนขึ้นต้นประโยคนั้น ขึ้นต้นตัวพิมพ์ใหญ่หรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราจบประโยคแล้วเราใส่จุด full stop ไหม หรือถ้าเป็นลักษณะของประโยคคำถาม เราใส่เครื่องหมายคำถามหรือเปล่านะคะ เช็คให้ถูกต้องทั้งในหนังสือ English Exercise และในใบกิจกรรมเลยนะคะ จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การเฉลยการบ้านในรหัส สองห้าหนึ่งถึงสองห้าห้า นะคะ และเมื่อเด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว แต่ยังสามารถที่จะกลับมาดูทบทวนได้อีก เพื่อทำให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และที่สำคัญสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้จากในหนังสือ English Exercise หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูหนิงคงต้องจบคลิปนี้ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ Take care of yourself ดูแลตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ คุณครูหนิงเป็นห่วงค่ะ แล้วครั้งหน้าเรากลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ